อืม
เพราะไหม
เพราะมาก ขอหยุดเถอะเธอ
ประชดอ่ะ
เข้าช่วงแล้วรายการมาแล้วนี่
เฮ้ยอยากเล่นนะอยากมีแบบนี้ที่บ้าน
โอ้อยากมีที่บ้านเหรอคะ
เราต้องขอคุณโจแล้วล่ะเอ้ยไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่านะ
อืมอะไรก็คุณโจ้ตลอดนะฮะอ่ะเข้าช่วงกันก่อนดีกว่านะครับกับช่วงของเรานะครับ
ค่ะ
ช่วงเป็นสไตล์ผู้ชายไร้สาระนั่นเองนะครับ
ไร้สาระนะคะ
แต่เมื่อสักครู่นี้
อืม
สัมภาษณ์สาวๆมาทั้งหมด สิบ คนด้วยกัน
ใช่แล้วเออ
โอ้โหเห็นเลยสาวๆสมัยนี้
เฮ้ยทำไมเราห่างไกลกันจังอะคุณนิวฉันต้องขยับใกล้คุณแล้วล่ะเฮ้ยแป๊บนึง
เออมานี่มานี่มานี่ เออ หืม
ทำไมมีแว่นสองอันอะเพิ่งเห็น
เอ้า
เพิ่งเห็นด้วยนะพูดหน่อยทำไม
มีสี่ตามั้ง
เฮ้ยแล้วพกทำไมทั้งสองอัน
รวย
อ๋อรวยเป็นคุณโจ้
คุณโจ้
อ๋อสะสมแว่นอ๋ออันนี้ก็เป็นสาระได้ของคุณนิวเหมือนกัน
ไม่อันละร้อยบาทนะครับคุณผู้ชม
เออดูรวยมากมีหลายอัน
ไม่รวยหรอก เอ้ย นี่ผู้หญิงสมัยนี้ที่บอกเมื่อกี้นี้แบบว่า
อ่ะต่อต่อต่อ
โอ้โห แต่ละคนนี่มีคอมเมนต์เรื่องนี้มาแบบว่ารุนแรงนะ
เออไม่หรอก
แต่ละคนนี่แบบ
คือเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็แบบว่าต้องแรงตามกระแสสังคมไง
เพราะงั้นนะฮะ ถ้าใครนะครับผมชอบคนไหนในสิบคนที่แล้วนะครับ อยากจะคอมเมนต์
ใช่
อยากจะแบบว่า
อืม
แนะนำอะไรเธอนะฮะ
ค่ะ
เข้าไปได้ที่ไหนครับ เอมี่ครับ
นี่เลยเข้าไปที่เว็บไซต์ เอ็ม ไทย ของเรานะคะหรือว่าใน
อืม
YouTube ก็มี
มีเหมือนกัน
มีนะคะแล้วก็ search คำว่า Black jack ประเด็นประเด็นพระเจ้านะคะออกเสียงยากเนาะ
พระ พระเจ้า อืมถูกต้อง พระเจ้า
พระเจ้าอืมนะคะชอบอันไหนก็เข้าไปคอมเมนต์คอมเมนต์ไหนถูกใจเราสองคน
พระเจ้าโจ๊ก ครับ อืม
มีของรางวัลให้
จริงหรือเปล่า
ใช่แล้วเป็นอาลัวหน้าปกเอมมี่เองค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมไม่คอมเมนต์สักคนเดียวเงียบหมด
ขายแล้ว ว่าเป็นของหายากนะของฉันน่ะ
หายากไม่ผลิตแล้วไง
ใช่ผลิตแล้วเล่มหนึ่งดูแบบโบราณวินเทจมากเลย
อ่ะเวิร์นเวอร์มากไปแล้วมาดูคุณโจ้ต่อดีกว่าอยากรู้เหลือเกินว่าคุณโจ้เนี่ยนะฮะจะมีไลฟ์สไตล์ร้ายๆยังไงเออจะสะสมอะไรรถเขาจะสวยขนาดไหนมีรถใช่ไหม
ใช่ ใช่เออ อืม มีรถมีมากกว่ารถด้วย
มากกว่ารถด้วย
ใช่มีของที่เก๋มากๆเลยแล้วเรียกได้ว่าโบราณมากๆอยากรู้ไหม
โบราณด้วย อยากรู้
อยากรู้ไปชมกันเลยค่ะ
ไม่เลยครับ
คุณโจ้สะสมพวกรถสปอร์ตมอเตอร์ไซค์แบบว่าความเร็วสูงบ้างไหมคะ
ครับ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ที่เป็น performance ด้วยนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
Ducati ตัวใหม่ๆแล้วก็
ดูคาติอืม
ส่วนมากจะเป็นคลาสสิกซะมากกว่านะครับ ก็จะเป็นพวก Harley Davidson ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด
อืม
นะครับ จะเป็น
ค่ะ
Triumph ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ กว่า แล้วก็จะเป็นพวก Ducati ตัวแรกๆนะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวกรถยนต์โบราณพวกอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ อื
ที่ที่เป็นที่เป็นสปอร์ตด้วยนะครับ
ม ค่ะ
อันนี้คือคุณโจ้เริ่มสะสมมา
ครับ
ตั้งแต่ตอนช่ว่งไหนคะ
เอ อคือเดิมคุณพ่อก็สะสมด้วยนะฮะผมก็เข้ามาแล้วก็เด็กๆเนี่ยผม
อ๋อ
เอ่อเท่าที่จำความได้คือคุณพ่อเล่าให้ฟังว่า เอ่อสมัยก่อนใช้รถโฟล์กตู้นะครับแล้วก็ผมก็นอนบนรถตั้งแต่เด็กๆเวลาไปขายของ
จริงเหรอคะ
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยผูกพันแล้วก็ชอบโฟล์กอะไรเงี้ยฮะก็เลยโตขึ้นมาก็เลยมี inspire ว่าเอ้ย เราน่าจะสะสมรถนะอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มันก็ดูมีเสน่ห์มันสวยด้วยในตัวของมันเอง
อืมแล้วคุณโจ้สะสมพวกรถรุ่นใหม่ๆบ้างไหมคะ
ครับ รุ่นใหม่ๆจะไม่ค่อยสะสมอะจะจะรุ่นเก่าๆซะมากกว่า
ไม่ค่อยสะสม อ
ครับผม
อย่างรถสปอร์ตที่สะสมนี่ก็เป็นรุ่นเก่า
ืม
เป็นส่วนมากจะเป็นเป็นเป็นสปอร์ตที่เป็นคลาสสิกสปอร์ตคลาสสิกซะส่วนมากครับ
ค่ะอืมแล้วพูดถึงรถที่ใช้ไปทำงานทุกวันเนี่ยคุณโจ้ใช้รถอะไร
ครับ ที่ทำงานทุกวันก็จะเป็นเอ่อโฟล์กอล์ฟนะครับเอ่อตัวเปิดประทุนนะฮะแล้วก็จะเป็นเอ่อ
อืม ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สาม ตัวเก่า
อืม
นะครับก็จะจะใช้ไปทำงานทุกวัน
ชอบคลาสสิกจริงๆนะคะอือ
ครับ
ๆเนอะ
ครับ
หือ
กล้องก็แบบว่าแนววินเทจน่ารักน่ารัก
ใช่ นะเมื่อกี้ที่คุณโจ้พูดไปนะคะหลายยี่ห้อมาก Ducati Triumph Harley เอมี่กับไอซี่มองไม่เห็นภาพอยากให้คุณโจ้เนี่ยพาเราสองคนไปชมได้ไหมคะ
ได้เลยครับผม
เอาเป็นว่าคุณโจ้อนุญาตแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในส่วนของสะสมของคุณโจ้เรียบร้อยแล้วนะคะรถโบราณ
ครับผม
เยอะมากเลยค่ะคุณโจ้
อืม เยอะมากตกใจมากเยอะกว่าที่หน้าบัดดี้เยอะเลยค่ะ
ครับ <laughs> ครับส่วนมากก็จะเก็บไว้ที่โรงแรม
นะคะ อืม
Hotel de Moc ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะแล้วก็อ่ะมาถามคันนี้ดีกว่านะคะคันแรกของเราในวันนี้
ครับ โอเค คันนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่า Harley Davidson ตัว Panhead นะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นอยู่ในช่วงยุคปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ กว่าๆนะครับก็คันนี้เนี่ยเอ่อสมัยนั้นก็ใช้ในสงครามโลกด้วย
ค่ะ โอ
นะครับบาง้บางถ้าบางคันก็จะมีที่เสียบปืนด้วยมีที่พ่วงข้างมาด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นลักษณะสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ดีไซน์คันนี้นี่ค่อนข้างจะขับยากนิดนึงเพราะว่า
อืม
คันเร่งเวลาบิดไปแล้วมันจะไม่บิดกลับนะครับเราต้องมานั่งบิดคันเร่งเองนะครับส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์มือนะฮะมอเตอร์ไซค์ส่วนมากจะเป็นเกียร์เท้า
เกร็ง อืม อ๋อค่ะ
นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์อยู่ที่มือก็เวลาเราขับจะต้องขับมือเดียว
อ๋อค่ะ
นะครับผม ฮะก็จะเป็นลักษณะของรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ส่วนคันนู้นก็จะเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเอ่อ
อืม
Harley Davidson Panhead
ค่ะ
เหมือนกันนะครับเป็นแต่ต่างกันที่ตรงคอช่วงหน้านะฮะก็จะเป็นในยุคเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
ขับบ่อยไหมคะคันนี้
ครับ ก็บ่อยครับผม
บ่อย
ครับก็พยายามจะให้วิ่งให้ได้อาทิตย์ละครั้งหนึ่งนะครับเวลาไปงานไปอะไรนะฮะ
อืมค่ะ อืม
สองคันนี้คือชอบพอๆกันแล้วก็
ครับ
อายุของรถเนี่ยก็
ก็ห้าสิบกว่าปี
ห้าสิบกว่าปี
ห้า
ครับ
แล้ว
สิบกว่าป
ใช่
ี
ค่ะ
ครับผม
ยังไม่เกิดเลยค่ะคุณผู้ชม
<laughs>
ใช่นะคะพูดถึงคันนี้เนี่ยดูแบบว่าห้าสิบกว่าปีแล้วราคาต้องสูงมากแน่ๆเลยตอนนี้ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ครับผมก็ น่าจะล้านกว่าบาทประมาณเนี้ย
โอ
อื
ครับผมเป็นมอเตอร์ไซค์
้
ม
ล้านกว่าบาทเลยนะคะแล้วคันนู้นนะคะสุดยอด
นะฮะ ครับ ก็ใกล้ๆเคียงกันครับ
ใกล้เคียงกันอืม
ครับผม
อย่างนี้เนี่ยคือคุณโจ้สามารถให้นักท่องเที่ยวที่มาพักในโรงแรมเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
มาถ่ายรูป
มาชมถ่ายรูปชมได้ครับก็คือเราสะสมของเก่าใช่ไหมฮะแล้วแล้วก็
อืมค่ะ
เราสะสมพวกรถด้วยเราก็เลยเอามาจอดให้นักท่องเที่ยว บางคนเขาชอบใช่ไหมครับเพราะว่า
ค่ะ
บ้านเขาอาจจะมีปัญหาไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขามาถ่ายรูปดูอะไรบางคนก็ชอบรถรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาถ่ายรูปด้วย
ไม่มีแล้ว อืม ค่ะ อืม โอ้โฮตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะคะเก็บจนถึงปัจจุบันนี้
นะครับ ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นคนที่ดูแลรถดีมาก ๆ เลย เพราะว่ายังเงาแวบอยู่เลยนะไอ
ครับ
นอก
<chuckles>
ซี่
จากรถแล้วเนี่ยคือที่เราเห็นด้านใน
ครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ก็คือจะมีกล้อง
ครับผม
คือต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่รักษาของทุกชิ้นจริงๆ
ใช
ครับ
่
เก็บไว้เป็นอย่างดี
อืม
แอบเห็นด้านนู้นมีรถสีฟ้าอีกหนึ่งคัน
ใช่ครับ
อา เป็นรถโฟล์ก
คันนั้นเป็นคันโปรดของคุณโจ้
ด้านนู้นจะเป็น
ไปดูกันไหม?
ด้วยไหมคะ
ครับก็จะใช้ใช้บ่อยเหมือนกันฮะจะเป็นคันนี้จะเป็นโฟล์กโฟล์กวาสเกนนะครับเป็นรถเต่าเรียกว่ารถเต่าเปิดประทุนนะครับก็เ
ค่ะ รถเต่านี่
อื
อ่อเป็นปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่
ม
นะครับเขาจะเรียกว่าซูเปอร์สตาร์ในยุคนั้นนะฮะก็จะเป็นรุ่นแรกที่กระจกจะเป็นลักษณะโค้งนะฮะรถเต่าส่วนมากกระจกถ้าเป็นปีเก่าๆก็จะเป็นกระจกตัดฮะคันนี้ก็จะเป็นกระจกโค้งนะครับเป็นปี
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับแค่จะเห็นว่าผมชอบสีฟ้าก็เลยเอ้ยคันนี้เราทำสีฟ้าใช่ครับทำสีใหม่เป็นสีฟ้ามันดูน่ารักน่ารักดีนะฮะรถ
ค่ะ อันนี้คือทำสีใหม่เลยใช่ไหมคะ? น่ารัก
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้
เปิดประทุนได้ด้วย
ครับ เปิดประทุนได้ครับ
อันนี้ต้องเป็นระบบ Manual ใช่ไหมคะใช้มือ
ใช่ครับสมัยนั้นจะเป็น manual หมดต้องใช้มือมือมือเราเปิดเอง
อืม
โอ้โฮ
หมดนะครับก็
คันนี้ขับไปทำงานบ้างไหมคะ?
ขับครับก็จะขับเวลาเราไปโรงแรมที่ปากเกร็ดนะฮะแล้วก็ขับกลับมาเพราะว่าพยายามที่จะเอารถทุกคันไปวิ่งไม่ให้มันเสียนะฮะก็จะพยายามเวลาเราไปไหนเราก็จะเอารถแต่ละคันแต่ละคันไปวิ่งไปกลับอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
นะครับ
โอ้ยขอถามคุณโจ้นิดนึงได้ไหม
ครับ
อันนี้เป็นความสงสัยส่วนตัวว่า
ครับผม
นอกจากคือเป็นของสะสมตั้งแต่รุ่นคุณพ่อใช่ไหมคะเลยทำให้คุณโจ้เนี่ยสะสมรถโบราณมาเรื่อยๆเคยมีความคิดที่จะเปลี่ยนมาลองสะสมรถรุ่นใหม่ๆสำล้ำๆบ้างไหมคะ
ครับผม ครับ ก็
Lamborghini Ferrari
เอ่อจริงๆจริงๆก็เป็นคนที่ชอบนะฮะแต่ว่าเอ่อผมก็ยังชอบรถรถโบราณอยู่เพราะว่าผมรู้สึกว่ารถสมัยก่อนเนี่ยมันมี curve ที่สวยนะครับ
อ
ใช่
ส่วนืโค้งส่วนเว้าของมันอะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนผู้หญิงนะครับก็จะมีส่วนโค้งส่วนเว้าอะไรเงี้ยรถสมัยโบก่อนก็จะมี
ม
shape ของมันที่บอกรถแต่ละยุคนะครับว่ารถยุคนี้เอ่ออยู่ในช่วงยุคไหนนะครับเพราะว่าอย่างบางยุคเนี่ยก็จะชอบทำรถไซส์ใหญ่เหลี่ยมๆหน่อยบางยุคก็จะเป็น
อืม อ๋อ
curve เป็นโค้งอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะแตกต่างกันไป
อืม ค่ะ
นะครับ
เห็นเมื่อกี้มีอีกหลายคันเลยใช่
จริง ใช
ครับ
ไหมคะมีด้านนู้นอีกใช่ไหมคะ
่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปชมกันไหมคะ?
มีคันไหนที่แบบชอบที่สุดและชอบเป็นพิเศษ
ครับผม
อยากจะแบบโชว์เราหน่อยไหมคะ
คัน คันนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อ Porsche ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าในยุคนั้นจะเป็นตัวทาก้าเปิดเพอมันจะเปิดประทุนได้ส่วนหนึ่งนะครับก็
อ๋อ คันนี้ ค่ะ ค่ะ
คันนี้ก็จะเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ใช้ประจำ
อ๋
นะครับไว้ทำงาน
อ๋อ คลาสสิกมากเลย
อ
ครับผมก็
นะคะ อื้อฮือ คันนี้ไม่เคยเห็นบนท้องถนนเลย
สวยมาก ไม่เคย
ครับ
คลาสสิกมาก
สวยมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนคันนี้นะฮะจะเป็นตัวเขาเรียกว่า Rolls-Royce Corniche นะครับปี
ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะฮะคันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันที่ใช้ประจำนะครับก็ในยุคนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่แล้วกันนะฮะว่าเอ่อเป็น
อืม
Rolls-Royce ตัวแรกๆที่ทำเป็น convertible
อ
ออกมานะ
อืม ก็คือเปิด
ืม
ครับเป็น Corniche
ประทุนได้
นะฮะ
นั่นเองนะคะ โอ้โฮ
แต่ละคัน
รถเยอะ
ครับ
ดูคลาสสิกแล้ว
มาก
ใช
ก็แต่งออกมาแล้วดูลงตัวดู
่
ค่ะ
สวยอ่ะ
อื
ชอบ
มนะคะ
ส่วนคันนี้นะฮะก็จะเป็น
อันนู้น
Rolls Royce เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นปีเก่าหน่อยนะฮะคันนี้จะเป็นปี
ค่ะ
หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับเรียกว่า Rolls Royce Silver Crown วันแล้วกันนะครับเป็นตัวแรกเลยแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
จะเป็นออกเป็นอังกฤษอังกฤษจริงๆเลยคันนี้นะฮะเพราะว่าดูเชฟดูอะไรของมันแล้วก็คนนั่งก็หลังก็จะลักษณะเป็นเจ้าขุนมูลนายสมัยนั้นในยุคนั้นนะครับ
อืมอังกฤษจริงๆค่ะ ค่ะอืม นะคะ
รถโรลส์รอยคันนี้เนี่ยเจ้าของคนแรกก็เป็นคนไทยแล้วก็ import มาเมืองไทยตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งเก้าหกสิบ กว่า
อ๋อ
นะฮะเท่าที่ผมเช็คประวัติมานะครับแล้วก็
เก่าจริง
เป็นคันแรกในไทยด้วยไหมคะ
ไม่ได้เป็นคันแรกในไทยครับแต่ว่าเจ้าของคนแรกเนี่ยเป็นคนไทย
อ๋
นะฮะสมัย
อ๋อค่ะ
อ
นั้นปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ กว่าก็ค่อนข้างจะหายากแล้วนะที่สั่งรถระดับนี้เข้ามาในยุคสมัยนั้น
ค่ะ อืม
นะครับ
นะคะ สมัยก่อนนี่ราคาประมาณเท่าไรคะ?
สมัยก่อนนี่ผมเดาว่าน่าจะประมาณเอ่อสองหมื่น
ค่ะ
สองหมื่นปอนด์ประมาณนี้ครับ
สองหมื่นปอนด์ นะคะ
ยุคสมัย
ตและตอนนี้ล่ะคะ มูลค่าสูงไปถึงไหนแล้วคะ?
ตอนนี้มูลค่าเหรอครับราคารถบางทีรถโบราณนี่มัน
ตียาก
ราคาซื้อราคาขายมันพูดยากมากเลยครับว่ายินดีที่จะจ่ายเท่าไหร่ยินดีที่จะซื้อเท่าไหร่หรือว่าราคาในตลาดเท่าไหร่มากกว่า
ค่ะ อ๋ออืมค่ะ
นะจะเป็นราคาของพวกรถโบราณก็คือ
ต้องใจรัก
อืม
ถูกใจ
จริงๆอ่ะ
ใช่
ครับ
เพราะปกติ
เพราะราคามันอยู่ที่ใจด้วยนะ
สูงมาก เพราะ Rolls-Royce นี่ก็เป็น
ใช่ครับ
สิบ ล้านใช่ไหมคะ?
เอ่อบางรุ่นครับแต่ว่าถ้าเก่าๆหน่อยก็อาจจะไม่ถึงอะไรเงี้ยฮะครับผม
ค่ะบางรุ่น อื มค่ะ แล้วโอกาสไหนคะที่คุณโจ้จะใช้คันนี้?
เอ่อส่วนมากผมจะเป็นคนขับฮะ
จริงเหรอคะ?
<laughs> ไม่เคยนั่งข้างหลังสักทีนะฮะก็จะเป็นคนขับขับไปนู่นไปนั่นไปนี่อย่างเงี้
อ๋อ
งั้นวันนี้คุณโจ้
ย
อืม
อยากเป็นคนขับอีกไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวไอไอซิ่งกับ
นั่นไง
อ่าเด๋ยวผมเดี๋ยวผมได้เลยครับวันนี้
เอมี่เป็นคีนนั่งให้
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวผมเป็นคนขับให้ใช่
คันไหนดีล่ะ
เดี๋ยวเอาเป็นคันนี้ดีไหมครับเพราะว่าคันนี้จะนุ่มหน่อยแล้วก็
คันนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับผมจะได้รู้สึกถึงกลิ่นอายของยุคสมัยนั้นว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อื้อฮือวันนี้เราโชคดีมากเลย
ครับ
โชคดีอ่ะ
นะคะ มีโอกาสได้นั่ง Rolls-Royce ด้วย
ครับ
คุณผู้ชมไม่ต้องอิจฉาเรานะคะ
เออ
ยังไงเดี๋ยวเราจะลองเบาะนุ่มๆ
ค่ะ อืม
กับการขับนิ่มๆ
อา
แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ค่ะ
Junior's gonna die. He ran out last night about a half past eight. Didn't say where, and he came home late. I said his hair messed up and his clothes is torn. Body was home, but his mind is gone. Grin on his face like an old tomcat. What are you supposed to do a thing like that? She said, he ain't drunk, he ain't a hypnotized. Great gosh almighty, just realize Junior's in love. My little Junior's in love. Oh, great gosh almighty, sweet Lord above. I'm here to tell you my Junior's in love. Come on, Junior.
Well, she said, now he ain't drunk, he ain't a hypnotized. Because somebody just real life Junior's in love. My little Junior's in love.
อือหือเป็นไง
โอ้โห
เยอะมากที่บอกไปอันนั้นแค่ส่วนหนึ่งนะ
สุดยอดอ่ะ
เขาบอกว่าเขามีอีก
จริงเหรอโอ้โห
ใช่ แต่ว่าเราไปโรงแรมเอ่ออ่าคาเฟ่เดอะม็อกใช่ไหมเราไปแป๊บเดียว
ครับ
แล้วก็แบบว่าเออ
อืม
จริงๆแล้วมีอีกประมาณ ยี่สิบกว่าคันอะไรแบบนี้อืม
โอ้โห ยี่สิบกว่าคัน
ใช
แค่นี้เขาก็มีแบบโหรถทุกอย่างที่ผู้ชายทุกคนต้องการแล้วนะเอมิ
่ ถูกต้อง เอมี่มี
มีมอไซค์หายากหลายคันมากอ่ะแบบมีแบบว่าทั้งดูคาติมีทริอัมอย่างเงี้ยฮาร์เลย์เดวิสันรุ่นเก่าๆที่แบบ limited มากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ Triumph เออ ใช่ อืมคันนี้ก็ของคุณโจ้นะคะ
โอ้ผมก็ต้องขอนั่งนิดนึงนะครับรุ่นนี้ก็หายากเหมือนกันยาก่มากแล้วเวสป้าคันนี้อือหือ
ใช อืมนะ ถูกต้อง คุณโจ้เขาบอกว่าแบบบางวันก็ขับมาทำงานบ้างเออ
อืม
เขาเป็นคนที่ชอบอะไรคลาสสิกจริงๆนะ
สุดยอดอะอิจฉาอยากเกิดใหม่อะ
ใช่ อิจฉา อยากได้บ้างเออเห็นกล้องเขาไหมกล้องเขาก็โบราณนะ
เกิดใหม่เป็นลูกคุณโจ้ได้ไหมอะ
หาซื้อไม่ได้เหมือนกันอืม
โอ้โหอย่างงี้นะแบบว่าอื้อหือผู้ชายคนเรานะ
นี่แหละ
วาสนามันต่างกันนะ
เออไม่หรอกเราก็ทำได้แหม
เกิดมานะ หน้าตาเขาดีขาวหล่อแถมยังแบบมีสมองเก่งรวยนะฮะครบ
เออ นั่นแหละ เนี่ยแหละ Black Jack ของเราคนแรกต้อง perfect แต่คนต่อๆไปก็ไม่น้อยหน้าแน่นอนนะคะ
อืม
สัปดาห์ต่อไปก็อย่าลืมติดตามชมได้นะคะ ในรายการของเรา และเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็น
อืม
Black Jack ของเราในสัปดาห์ต่อไปอืม
ถูกต้องนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ได้นะฮะที่นี่เลยนะครับช่องซ่าเน็ตเวิร์กนะฮะทุกวันพฤหัสบดีนะครับสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับอืม
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ โอ้โห หมดเวลาแล้วเหรอคุณนิวจริงเหรอ
หมดเวลาแล้ว
ตายแล้ว ฉันว่านะครั้งต่อไปฉันต้องขอคุณโจ้มาถ่ายอาลัวที่นี่แล้วล่ะ
แต่ก่อนอื่นมีขึ้นมาเลยเดี๋ยวพาขับซิ่งไป
จริงเหรอ ไปเลยเหรอ
<laughs> ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ั บ ขึ้นมา
Junior's at the door and he's looking mighty sick.
โห โอ้โหรถอย่างนี้แบบนี้อย่างนี้แบบ
Nothing, just staring in space. I sit right there with that look
ไปแค่นี้แหละ